ทำงานเรื่องมือถือไม่รู้เรื่องมือถือโดนช็อตนี่เลยแม่งโคตรแรงโดนแน่รุ่นแรกความจุเท่าไหร่ชื่อรุ่นอะไร
16 กิก
หนึ่ง
iPhone 3
กดเลย
โอ้ Oh my god
คำถามพิเศษ iPad mini 6 เพิ่มความจุได้สูงสุดเท่าไหร่
256
โดนโดน
กูถูกปะเนี่ย
โดนผิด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  รุ่นล่าสุดเขาเรียกว่าอะไร
เจน11 A16
ผิด A16 อย่างเดียวจ้ะ QC ของร้าน iPhone รุ่นไหนหน้าจอใหญ่สุดและไซส์เท่าไหร่ 2 3
16 Pro Max 6.7
อ้าวกด
Yeah, boy.
iPhone ตั้งแต่รุ่นแรกสุดจนถึงรุ่นปัจจุบันไม่มีเลขไหนบ้าง1 2 3
มีทุกเลข
ไม่มีเลข1กับเลข9 iPhone 1มีเหรอมีไหม iPhone 9มีไหม
ดูเพลงนี้ดูดิ ดูมือดิ
iPhone รุ่นไหนมีสีเยอะที่สุด1
12
2 3
12ใช่ไหมโอ้ย
ผลิตต่อจาก iPhone XR อันนี้ช่างเจมส์นะผมนะเขาเรียกเจมส์2นะครับผมรุ่นอะไร
iPhone 11
เด้ง
เอาออกสักทีเลยเด้งเอ้ย
ก็ให้รับคำถามพิเศษก็คือสตีฟ จ็อบส์เกิดวันไหนครับคำถามเก่าเลย1 2 3พี่จะถามว่าพนักงาน houkandbank มีทั้งหมดกี่คน
798ครับ
ไอ้สัตว์พูดไม่คิด
1 2 3 4เศษช่างต้นทำแม็กต้องรู้เรื่องแม็กแน่นอน MacBook รุ่นไหนขายน้อยสุดเสียเยอะสุด1 2 3
โอ้เด็กๆว่าไง
สบายสบายสบาย
คำถามนี้ไม่ได้คำถาม
สบายสบาย
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
อันนี้ช่างบอร์ดนะผมนะซ่อมบอร์ดเก่งมากนะผมของ houkandbank นะจะมีคำถามพิเศษให้ครับผม ช่างบอลไปไหน1 2
ไปเกิดใหม่ เหลือเจ้าของร้านคนสุดท้ายนะครับคำถามนี้ต้อง
ยอ
อ่ะ
คำถามพิเศษนิดหนึ่ง iPhone 12 mini หน้าจอเท่าไหร่
สี่
2
ทำอะไรทำอะไรทำ